คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนนะพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาโรงเรียน อ่ะเอาใหม่โรงเรียนของเราน่าอยู่ทุกคนตบมือ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนนะพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาโรงเรียน ต่อไปเอาเพลงอะไรนะ อันไหนก็ กล้วยไหนก็มะละกอทุกคนเต้นมะละกอกล้วยส้มกล้วยกล้วยกล้วยอ้าวส้มส้มส้ม มะละกอแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มหันหน้าไปทางกล้องก็ทางกล้องเอาใหม่นะ อ่ะ มะละกอมะละกอแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลกล้วยส้มลองมาจาก กล้วยกล้วยกล้วยอ้าวส้มส้มส้มอ้าวมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มใจแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม กล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้มโอ้เก่งเก่งเก่งอันนึงร้องกล้วยส้มกูไหนกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้มเอาเท้าเอว มะละกอมะละกอกล้วยส้ม กล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้ม สามเอ็นหน้าเอ็นหลังไงอ่ะเอาไหม อ่ะยังก็มาเพลงมันมาจะได้มา
กล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้ม
ส้มกล้วยส้มมา
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มนี่หนังหมอหย่าหรอ